ที่จะไปเปลี่ยนไส้กรอง แล้วก็ service เครื่องกรองน้ำให้กับลูกค้านะครับ ก็คือเมื่อวานได้รับโทรศัพท์จากลูกค้าโทรมาสั่งไส้กรอง แล้วก็บอกว่ามีน้ำไหลตรงหัวเบี่ยง อาจจะต้องเปลี่ยนหัวเบี่ยง ซึ่งในความรู้สึกเรามองรู้สึกว่าหัวเบี่ยงอาจจะไม่ได้เสียมีโอกาสเสียหายสูง แต่อาจจะเกิดจากลูกยางภายในไม่ว่าจะเป็นหัวก๊อกในที่ออกมาทางช่องเล็ก หรือหัวก๊อกที่ออกไปช่องใหญ่สิ่งที่เราเตรียมตัวก็คือหลายอย่างเลยครับที่เราไม่อยากจะให้เกิดการพลาดในการที่ต้องกลับมาอีกครั้งในการซื้อของนะครับ ก็คือเราเตรียมสายยางไปด้วย เราเตรียมท่อดำหัวดำฝาดำครอบไส้กรองนะครับ เราก็เตรียมมันใหม่ไป ก็คืออันนี้นะ ที่อยู่ข้างในกล่องเป็นอันใหม่นะครับ แล้วก็หัวเบี่ยงที่เขาบอกว่าเกิดอาการเราก็เตรียมหัวเบี่ยงของเราเองไปด้วยใช้ได้ ถ้ามีปัญหาเราก็จะทำการเปลี่ยนเอาของเราใส่ให้เขาแล้วเอาของเขาเนี่ยกลับมาที่ service ของที่แอมเวย์ ไขควงก็ไม่ดีมากแต่ก็มีพกไว้ก่อนกันพลาดอาจจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ของผมพกสองหัวก็คือสามารถที่จะใช้งัดแงะอะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ ลูกยางที่อาจจะทำให้น้ำรั่วได้ที่ใส่ช่องเล็ก อันนี้เป็นลูกยางที่ใส่ช่องใหญ่ นะครับ อันเล็กนี่25 บาท อันใหญ่นี่35 บาท ซื้อพกเก็บไว้ แล้วก็มีคัตเตอร์ ครับอันนี้คัตเตอร์ผมซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่น ก็มี ที่ต่อก๊อกน้ำปลายก๊อกน้ำนะครับไขควงอันเล็กเกิดการได้ใช้มีไขควงทั้งอันใหญ่และอันเล็กเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพกไว้แน่นอนครับลูกค้าสั่งไส้กรองเราต้องมีไส้กรองไปด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เราจะพบกับอะไรบ้าง แล้วสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้หรือเปล่านะครับสู้ๆ สิ่งที่ขาดไม่ได้ตอนนี้แล้วจำเป็นมากๆในยุคโควิดนะครับก็คือแมสเราใส่สองชั้นพบลูกค้าก็มาใส่สองชั้นเลย แล้วก็เจลล้างมือ และอย่าลืมเว้นระยะห่างนะครับดูแลสุขภาพแล้วก็รักษาความสะอาดทั้งเราแล้วก็ลูกค้าเราทุกคนเขาเห็นเราก็จะเป็นมืออาชีพค่ะ ปัญหาที่รั่วแล้วคือท่อเนี่ยมันเช็คซึ่งควรที่ต้องเปลี่ยนเป็นท่อสีขาวท่อใหม่ เรียบร้อย ผมน้ำทิ้งค่ะนั่นแหละ เรียบร้อย สรุปว่าเคสนี้นะครับ ต้องแน่นอนต้องเปลี่ยนไส้กรองเพราะไส้กรองหมด ที่น้ำรั่วจากปลายหัวก๊อกก็เกิดจากน็อตที่เขาต่ออยู่ก็ใช้ตัวหัวต่อเนี่ยผสมรุ่นเก่า ก็มันคลายตัวก็ ใช้ไขควงเราที่พกมา ขันให้แน่นก็ไม่รั่วแล้ว แต่นี้ไอ้ตรงปลายท่อเนี่ย ยังคงเป็นสีเหลืองไอ้สีแดงกับสีน้ำเงินอยู่ แล้วมันฉีกเพราะเนื่องจากว่าอาจจะเกิดจากการเคลื่อนย้ายตัวเครื่องเขาบ่อยไอ้ตัวพลาสติกไอ้ตัวท่อที่ต่อเข้าตัวเครื่องเนี่ยสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยมันฉีกขาดมันก็เลยทำให้มีน้ำรั่วได้ง่ายมากขึ้น วิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็คือต่อตรง ไปก่อนก็คือเอาสายออกจากข้องอแล้วก็เสียบสายนี้เข้าตัวเครื่องโดยตรง แล้วอีกสักวันสองวันหรือวันที่เรามาเราต้องซื้อข้องออันใหม่ที่เป็นสีขาว100 บาท เปลี่ยน มันก็จะทำให้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับน้ำรั่วก็จะจบไปครับ